ก็อยู่ผม Dark Fox ใช่ไหมก็อยู่กันในเกม Crisis Action ใช่ไหมก็สำหรับคลิปนี้ ผมก็จะมาป่วน Bio กันอีกแล้วนะฮะ ก็กันใน map นี้เลยละกันนะ เพราะว่า map นี้คือเขาเปิดให้เล่นแล้วนะฮะ ผมจะได้ว่าบนนู้นคือมันสามารถกระโดดขึ้นไปได้นะฮะแต่ผมจะกระโดดขึ้นไปเลยแล้วกันนะฮะ ใครเป็นผีเอ่ย เฮ้ยด้านบนเป็นนี่ว่าหวัดดีนาย ยิงไปยิงไปยิงไป นายลงมาเลยฮะ อย่านะอย่านายลงไปเลย ยิงไปฮะ โอเคมันลงมาแล้ว แล้วก็โดดขึ้นมาตรงนี้ฮึบ โอเคฮะ ด้านล่าง มันมาแล้วเพื่อนระวังเพื่อนคนนั้น อืเดี๋ยวแป๊บนึงนะยิงช่วยเพื่อนก่อนแล้วกันนะ มันตามคนนั้นไปนี่หว่า ผมว่าน่าจะโดนตบหรือเปล่าคนนั้นอะ รอก่อนฮะ เอาโดนยิงตายนี่หว่า นึกว่าคนนั้นจะโดนตบนะฮะ ผีโดนปืนยิงตายไปแล้วนะฮะ เฮ้ยกระสุนตรงนี้ เก็บมาเลยแล้วกันนะฮะ แล้วก็รีบโดดขึ้นไปฮึบ อุ้ย ผมโดนตบ ด้านหลังนะ ผมวิ่งก่อนแล้วกัน มีป่ะ อ้าวไม่มีด้วยว่ะ หายไปไหนก็ไม่รู้ฮะ โดดขึ้นไปฮึบ โอเค มาฮะ เฮ้ยโดนตบเป็นหนึ่งคนแล้วไม่นะเพื่อน อุ้ยด้านหลังเลยไอ้ผีอ้วนนะฮะแป๊บนึงนะ reloading ก่อนแล้วกัน แล้วก็ ยิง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 สิยิงสิ กดยิงไม่ออกนะฮะ ยิงไปเรียบร้อยได้มาหนึ่ง kill เฮ้ยไอ้ตัวนี้อย่านะอย่าขึ้นมานะฮะ โอ้ผีสามตัวนี่ว่ะ เฮ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว โอ้ยผีเล่นดีนะ ในห้องนี้นะฮะเฮ้ยนายอย่าอย่าขึ้นมาลงไปเลยอ่า ยิงไปโอ้ยิงไม่โดนอีก <laughs> Hell no นะฮะเย้ยเกือบโดนตบ เฮ้ยใครโดนตบอ่ะด้านหลังไม่ใช่ฮะ ใครโดนตบเอ่ย เฮ้ยนี่ไง มันเป็นนู่นนะ แล้วไอ้ตัวนี้มันทำอะไรวะเนี่ย <laughs> จะโดดขึ้นมาแต่โดดขึ้นมาไม่ได้นะฮะ ยิงไปยิงไปโอ้โหปืนโคตรดีดเลยปืนพกอันนี้ ดีดมากๆเลยนะฮะ เฮ้ยนายนายอย่าขึ้นมานาย <laughs> นายลงไปเลยนะเอาระเบิดไปกิน ตุ้มโดนแค่นิดเดียวฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมันจะขึ้นมาแล้ว อย่าอย่ามีการติด hyper อินเทอร์เน็ตด้วยนะฮะ ยิงไปยิงไปยิงไปเรียบร้อยฮะไอตัวนี้ก็จะขึ้นมาอีกฮะไอตัวอ้วน <laughs> เกือบไปละ เฮ้ยเฮ้ยมันเปิด barrier นะฮะ ยิงไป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 เลยนะฮะ เป็นงาน reloading อยู่ เย้ย เฮ้ยคนนั้นระวัง เฮ้ยมันขึ้นมาแล้ว ลงมาเลย โอ้ยใครปาระเบิดแสงวะเนี่ย เต็มหน้าเลย เฮ้ย อือหือผมไปแล้วบ๊ายบายเพื่อน ตัวใครตัวมันนะฮะ ผมไปแล้วไม่อยู่แล้วโดนตบแล้วหนึ่งคน Hell no เฮ้ยผมจะเป็นฮีโร่ดีกว่านึกว่าโดนตบนะฮะ ผมก็จะรอเวลาเกิดแล้วกันนะ อีกประมาณห้าวิสี่สามสอง หนึ่งศูนย์สวัสดีฮะ สับหน้าไปหนึ่งทีแล้วก็วิ่งหนีนะฮะ ผมจะจุกแล้วกันนะสำหรับในตานี้นะฮะ เพราะว่าแบบนี้คือจุกได้ง่ายมากๆเลยนะฮะ เฮ้ยเป็นไงติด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 เยอะเฮ้ยติดนะฮะฮึบอย่างนี้หลบก่อนแล้วกัน เฮ้ยมันเห็นนี่หว่าสวัสดีนายผมไปแล้วบ๊ายบายฮะ วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป อีกประมาณสามสิบกว่าวิฮะ ฮึบทางนี้ ยี่สิบแปดวิละยี่สิบเจ็ดวิฮะ โดดเข้ามาทางนี้ชึบ แล้วก็ มามันตามมาหรือเปล่า มาไหมเพื่อน ด้านล่างมีกันเต็มเลยอะ ผีอยู่ด้านล่างเยอะเลย เฮ้ย มันตามมานี่หว่า เย้ย โอ้โห ด้านล่าง ผมไปแล้วผมวิ่งแล้ว แล้วก็ทางนี้ฮะ แล้วก็ทางนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่า เฮ้ย ด้านบนมีหมาป่า นะฮะ เจ็ดหกห้าสี่ สาม สองหนึ่งศูนย์เรียบร้อยนะฮะนั่งย่อไป มาเอาปืนบูทออีกแล้วกันเพราะว่าใน คลิปนี้ก็คือมีแต่คนโหดกันทั้งนั้นเลยนะฮะ เยอะผมโดดพลาดไปหนึ่งนะตรงกล่องนี้โดดยากมากอะ โดดโคตรยากนะฮะ มาใครจะเป็นผีฮะ ห้าสี่ สามบัดดี้ปืนฉีดน้ำสองหนึ่งศูนย์โอ้โหผมเป็นผีนี่หว่า ไม่นะ อีกประมาณเจ็ดวิฮะหก ห้าสี่สามสองหนึ่ง แล้วมาแล้วอ้าวหายไปแล้วตรงนี้นี่ว่าโอ้โหอยู่กันเต็มเลยฮะอยู่กันเยอะเลย หวัดดีนาย ได้เวลาวงแตกเอ้ยตบโดนโล่มันวะ แป๊บนึงนะตบไปตบไปเรียบร้อยนะฮะได้มาหนึ่งคิวโอ้โหโอ้โหแม่งโดนลุมยิงว่ะเฮ้ยหวัดดีนายแวบแวบตบไปฮะเรียบร้อยด้านบนมีอีกหรือเปล่า ใครปาระเบิดแสงวะเนี่ยคนนี้หรือเปล่าตบไปฮะเรียบร้อยปืนไอรอนไนท์ชืบเห็นอีกคนหนึ่งวิ่งอยู่ทางนี้ฮะ หึ อ้าวเราตบแล้วนี่หว่า อีกสามคนสองคนเอง ฮีโร่เกิดนี่หว่าด้านล่างฮะฮีโร่ หวัดดีฮีโร่โอ้โหมันวิ่งจุกนี่หว่าคนนี้นาย นายวิ่งจุกเหรอ ทางนี้ฮะ วิ่งตามไปวิ่งไปวิ่งไปเฮ้ยโตฟรีโตฟรีโตฟรีผมขอก่อนแล้วกัน <laughs> ขอแล้วกันโตฟรีฮะตบไปตบไปตบไปเราได้ด้วยนะฮะเพราะว่าหมาป่าคือมันตบช้านะฮะเราเลยได้ไง เฮ้ยนายนายนายอย่าจุกนายตามมาเลยเพื่อนตามมาไปเลยเออทางนี้ฮะ วิ่งตามติดๆเลยแล้วก็ทางนี้เฮ้ยเฮ้ย ตบไปเอาตบตบไม่โดนไม่นะ ตามไปตามไปตบโดนแล้วฮะหนึ่งที ตบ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 อืมทำไมตบไม่โดนวะเนี่ย วิ่งใกล้มันโคตรเลยฮะทำไมถึงตบไม่โดนเนี่ย ตบไม่โดนหรือว่าเน็ตผมมันกากวะเนี่ย สงสัยเน็ตนะฮะอืมเน็ตจริงด้วย <laughs> ตบไม่โดนเลย ปิงน่าจะขึ้นหรือเปล่า มาฮะอีกประมาณสิบสี่วิใครจะเป็นผีก็มาดูกันนะฮะ สิบเอ็ดวิสิบวินะฮะ แล้วก็ผมจะโดดขึ้นไปตรงนี้ชืบโอเคฮะ ห้า สี่สามสองหนึ่งเอาระเบิดไปกินใครเป็นผีเอ่ย หืม ตรงนู้นหรือเปล่า ผมปาระเบิดโดนผีด้วยนี่ไงเจอแล้วฮะยิงไปยิงไปนายนายอย่าขึ้นมานาย ใครเป็นผีอะไม่รู้เหมือนกันฮะ รอก่อนรอก่อน รอให้มันบุกมาแล้วกันนะวันนี้ปืนโฟลี่นะฮะมันนั่งย่อใส่ด้วยคนนี้ ผีสองตัวแล้วไม่นะเพื่อน ด้านล่างเหรอ รีบขึ้นมาแล้วไอ้คนนั้นโดดพลาด <laughs> ไอ้ที่มันใส่ห่วงยางเป็ดอะเฮ้ยมันมาแล้วเพื่อน ไอ้ตัวแม่มันมาแล้วนะฮะ อือหือระเบิดแสงใครวะเนี่ย <laughs> ใครปาอย่างไรให้ระเบิดแสงเนี่ย มาฮะ ด้านล่างระวังเพื่อนยิงไป ปืนนี้แบบโคตรจะดีดเลยนะฮะบันนึงนะขอ reloading ก่อนละกันมาฮะเตรียมพร้อมแล้ว มันอยู่ด้านล่างนะฮะเอาละผีหนึ่งตัวออกไปแล้ว <laughs> นะฮะเหลือแค่หนึ่งตัวแล้วตอนนี้นะฮะเหลือแต่ตัวแม่มันนะไอตัวลูกมันออกไปแล้ว ไม่นะ เฮ้ยเฮ้ยยิงยิงให้มันลงไปเลยยิงให้มันลงไปฮะลงไปเลยเพื่อนเออนั่นแหละนะฮะมันต้องแบบวิ่งกลับมาอีก <laughs> ก็จะเสียเวลาเลยนะฮะอ้าวพอดีปืนแก๊สลิน นะฮะ ระวังโดนตบนะเพื่อนไปแอบตรงนั้นน่ะ เฮ้ยมันมาแล้วเพื่อนมันมาแล้วมันมาแล้วนะฮะ ผมจะยังไม่ยิงแล้วกันเพราะว่าเปลืองกระสุน <laughs> รอก่อนรอก่อนรอก่อนแล้วกันนะฮะ อืมเฮ้ยมีการย่อด้วยผีนะฮะมีการมาย่อด้วยมันลงไปนู่นแล้ว <laughs> โดนยิงล่วงไปนะฮะ ผมว่าผีน่าจะตบคนไม่ได้เพราะว่าคนตรงนี้คือเยอะมากๆเลยนะฮะตอนนี้คือต้องรอให้ผีมันบุกเข้ามานะฮะ มาหรือเปล่าผีแล้วใครมันอยู่ตรงนั้นแหละ คนที่ใส่เป็ดนะห่วงยางเป็ดเอาโดดขึ้นมาแล้วนี่หว่าสวัสดีเธอนะฮะใช้เป็นขวานไฟด้วยฮะ แบบนี้บอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะฮะ อืม เฮ้ยด้านล่างมาแล้วเพื่อนมามาแล้วเพื่อนสวัสดีนายย่อไปฮะเฮ้ยนายนายอย่าอย่าโดนตบนะนาย มันโดนตบไม่ถึงนะตรงนี้มันสูงมากๆต้องต่อตัวขึ้นมาถึงจะตบได้อะนะฮะ นายนายลงไปเลยนาย <laughs> ยิงไปยิงไปลงไปเลยนะฮะ แป๊บนึงนะขอ reloading ก่อนแล้วกันนะแล้วคนนะเอามีดไปสับเลยนะฮะระวังโดนตบนะเพื่อนผมว่าน่าจะโดนตบนะฮะโดนไหมโดนไหม <laughs> รอกันแล้วกันนะฮะ เอิ่มผีมันอยู่ไหนก็ไม่รู้ฮะ เอาตบแล้วหนึ่งคนนั่นไงว่าแล้วนะฮะแม่งคนนั้นหนีหนีไปเลยฮะสามคนละโอ้ยปืนฟูรี่มาเอาเรื่องอยู่ฮะเก็บไปหนึ่งตัวเฮ้ยหมาป่าเฮ้ยมันเกิดตรงนี้เลยไอตัวอ้วนนะไอผีอ้วนเอาเฮ้ย ทำไมไอผีอ้วนมันหายไปแล้ว <laughs> มัน teleport ได้เลยไงฮะ warp เฉยเลยฮะไอผีอ้วน เน็ตนายกากหรือเปล่านะฮะหรือว่าเน็ตผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ถ้าใครออกจากการต่อสู้ไปนะฮะไม่รู้เหมือนกัน อือหืออ้าวผมเป็นฮีโร่ที่หว่านึกว่าโดนตบนะฮะโอเคผมจะรอเวลาเกิดแล้วกันนะอีกประมาณห้าวินะฮะสี่ สามแล้วผมก็จะจุกนะฮะสอง หนึ่ง ศูนย์มาแล้วผมไปแล้วบัดดีเพื่อน วิ่งมาทางนี้นะฮะแล้วก็ทางนี้อ่าแล้วก็ตรงนี้เลยแล้วกันเฮ้ยมีคนตบแล้วไม่นะเพื่อนเอาเรียบร้อยนะฮะเวลาหมดพอดีก็มนุษย์ก็ชนะไปสำหรับในตานี้นะฮะก็จบเกมนะฮะเย้ ผมก็ได้ เอ็ม วี พี นะก็จัดว่าเด็ดเลยนะฮะถ้างั้นสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก่อนรายการผมก็ใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยกันนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากันก็บ๊ายบาย